วันนี้ Mister M จะพาเพื่อนๆครับมาแกะกล่องต้นไม้ครับ F ต้นไม้มานะครับในราคาประหยัดนะครับต้นนี้สี่ร้อยบาทต้นนี้สามร้อยบาท ได้มาแล้วครับได้มาแล้วมามาดูกันครับนี่ โอ้ได้แล้วครับเอาตรง ออฟนี้ออกเลยนะครับกันกระแทกออกนะครับโอ้โห สวัสดีครับเพื่อนๆครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister M ครับอ่าฮะนะครับเพื่อนๆวันนี้ Mister M จะพาเพื่อนๆมาแกะกล่องนะครับโอ้ยมดกัดมดกัด <laughs> โอ้ย มดกัดครับวันนี้ Mister M จะพาเพื่อนๆครับมาแกะกล่องต้นไม้ครับพอดี Mister M ไป F นะ F ต้นไม้มานะครับในราคาประหยัดนะครับต้นนี้นะครับราคาอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะครับแล้วก็ต้นนี้นะครับราคาอยู่ที่สามร้อยบาทนะครับเรามาลุ้นกันว่าสองต้นนี้นะครับอาจจะเป็นต้นไม้ที่สมราคาหรือเปล่านะครับเป็นไม้เขียวทั้งคู่เลยนะครับแล้วก็เป็นไม้ที่กำลัง ยอดนิยมก็ก็ว่าได้นะครับแต่ถ้ายอดนิยมจริงๆต้องเป็นไม้ด่างครับแต่ของเราไม่มีปัญญาซื้อไม้ด่างหรอกครับเดือนเดือนหนึ่งเราจะซื้อ เราจะ F ได้แค่ครั้งเดียวอันนี้เป็นการ F ครั้งแรกนะครับไม่รู้ว่าจะประสบความสำเร็จขนาดไหนนะครับต้นไม้จะสวยขนาดไหนครับบอกไว้ก่อนครับต้นนี้สี่ร้อยบาทนะครับเขามีชื่อว่าฟิโลเลนดอนโกลเด้นดากรอนนะ นะครับแต่เป็นใบเขียวนะครับแต่แม่ค้าเขาบอกว่ามีโอกาสลุ้นด่างลุ้นด่างไม่รู้ว่าลุ้นด่างยังไงนะครับตอนที่แม่ค้าเขาอ่าขายเนี่ยเขามันจะจะมีแบบจุดๆนะครับที่เป็นสีขาวๆเหลืองๆเนี่ยก็เรามาลุ้นกันครับส่วนต้นนี้เป็นเสน่ห์จันทร์นะครับซึ่งเป็นเสน่ห์จันทร์แดงครับเป็นเสน่ห์จันทร์บ้านเสน่ห์จันทร์แดงนะครับราคาอยู่ที่สามร้อยบาทเราจะมาดูกันว่าฟอร์มเขาจะสวยขนาดไหนใบเขาจะสวยขนาดไหนนะครับวันนี้เรา F กันมาสองต้นครับแม่บ้านเขาให้เงินเรามาแค่นี้ครับ ในงบเจ็ดร้อยบาทครับอันนี้ สี่ร้อยพร้อมส่ง สามร้อยพร้อมส่งนะครับอ่ะมาเรามาแกะกันเลยครับเรามาเริ่มจากต้นแรกครับต้นที่ถูกที่สุดนะครับของวันนี้นะครับนั่นคือสามร้อยบาทเป็นต้นเสน่ห์จันแดงครับเราจะมาลุ้นกันเลยครับว่า ตัวเสน่ห์จันแดงเนี่ยเขาจะมีหน้าตาเป็นยังไงนะครับสวยขนาดไหนนะครับ มามาดูกันเลยครับ นี่ครับ มาลุ้นดูข้างในกันครับดูการแพ็คของเขานะครับ นี่ครับเพื่อนๆครับดูการแพ็คครับนี่เขาแพ็คใบมาเรียบร้อยมากนะครับแล้วก็มีกันกระแทกด้านข้างด้วยตรงนี้นะครับโอเคครับแล้วก็จะออกทีละชิ้นนะครับเบาๆนะครับ ด้วยความระมัดระวังนะด้วยความระมัดระวัง นี่ครับโหเขาใส่กันกระแทกเยอะมากนะครับ อันนี้สามร้อยบาทรวมส่งดูสิครับเพื่อนๆครับ ความใส่ใจของแม่ค้าเขาครับ นี่ครับได้มาแล้วได้มาแล้วอุ้ย เขาผูกด้วยนะครับ ผูกเชือกติดไว้นะครับ เพื่อนๆดูข้างในนี่ฮะ นี่เห็นไหมฮะ นี่เห็นไหมครับเพื่อนๆเขาผูกเชือกติดไว้ด้วยนะครับ กันไม้ล้มนะครับ พ่อค้าแม่ค้าต้นไม้เนี่ยต้องใส่ใจมากเลยนะครับ ได้มาแล้วครับ ได้มาแล้วมามาดูกันครับ นี่ โอ้ได้แล้วครับ มาเรามาแกะกันเลยครับ อืมมาแล้วครับเพื่อนๆ โอ้ ดูใบครับดูใบ ดูใบไม่ใช่ประเทศนะครับ ดูใบก็คือดูใบไม้นี่นะครับ ว้าว โอ้โหฟอร์มจะประมาณอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ สังเกตที่ใบครับใบเขาจะมีความเปียกน้ำชุ่มน้ำก็คือเขาจะคายน้ำออกมาเพราะว่าด้านในกล่องเนี่ยมันไม่มีอากาศให้ระบายออกนะครับใบไม้เขาจะคายคายใบออกมานะครับ ใบก็จะมีความช้ำหน่อยๆเนาะเพราะว่าด้วยความพับความอะไรนะครับดูใบใบนี้ครับ สวยมากครับเสน่ห์จันแดงครับเสน่ห์จันแดงนะครับนี่ก็จะโดนพับมาหน่อยๆนะ แล้วที่สำคัญครับมาดูใกล้ๆครับเพื่อนๆครับ ที่สำคัญครับแม่ค้าเขาบอกว่า มันติดด่างครับเพื่อนๆนี่นี่นี่ตรงนี้เลยครับเห็นไหมฮะ ด่างเหลืองๆแบบนี้นี่เรามีโอกาสลุ้นนะครับมีโอกาสลุ้นในราคาสามร้อยบาทนะครับ ด่างจริงไม่จริงต้องดูใบด้านหลังด้วยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะ นี่ฮะ จากการดูด้านหลังแบบนี้ด่างมันทะลุมาด้านหลังแบบนี้เนี่ยโอกาส เป็นด่างจริงเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนี่นะครับเบื้องต้นก็ ไม่มีปัญหาอะไรมีปัญหาเรื่องของใบที่พับหงิกงอ บ้างนะครับก็อาจจะเสียนะครับใบพวกนี้อาจจะเสียเลยนะครับแล้วก็จะมีใบที่แทงหลอดออกมาใหม่นะครับใบใหม่ของเขานี่ ใบนี้ครับนี่ใบอ่อนเขานะครับใบใหม่ครับ โอเคครับก็ เสน่ห์จันแดงนะครับลุ้นด่างลุ้นด่างนะเป็นไม้ต้นแรกของเรานะครับที่ Mister M F มานะครับอืมสามร้อยบาทถือว่าคุ้มครับคุ้มนะน่าจะคุ้มอยู่แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเลี้ยงแล้วก็มาดูพัฒนาการของเขานะครับไปมาดูต้นต่อไปกันเลยครับมาดูต้นต่อไปครับต้นนี้ฟิโลเลนดอน โกลเด้นดากอนนะครับต้นนี้ห่อ ห่อตะกร้ามาเลยนะครับใส่ตะกร้ามาครับ กำไรของ Mister M ก็อยู่ที่ตะกร้านี่แหละครับ ได้มาทั้งสองใบนะครับเพื่อนๆแม่ค้าเขาใส่ตะกร้ามาให้นะครับ พักหลังๆเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าเขาก็จะใส่ตะกร้ากันแบบนี้นี่ครับเอาไปใส่ผ้าใส่อะไรได้เยอะแยะหรือจะเอาปลูกต้นไม้ก็ได้นะครับเอาปลูกต้นไม้ก็ได้ อืมนี่ครับก็มา เอาตรง ออฟนี้ออกเลยนะครับกันกระแทกออกนะครับโอ้โห ตามฟอร์มที่แม่ค้าเขาเสนอมาเลยนะครับเพื่อนๆสามใบนะครับนี่ใบที่หนึ่งนะครับเขาบอกว่ามีด่างมีติดด่างนะครับเดี๋ยวเราสังเกตดูก่อนว่าอยู่ตรงไหนนี่ครับเพื่อนๆ ติดด่างตรงนี้นี่เองนะครับตรงนี้นี่เองดูหลังใบสิว่า มันจะมีรอยไหม มีไหมฮะ อ่าเห็นอยู่นะครับเห็นทะลุไปอยู่นี่แสดงว่าด่างจริงนะครับมีโอกาสลุ้นมีโอกาสลุ้น มาดูใบนี้บ้างนะครับใบนี้มีติดด่างไหมเนี่ย ไม่มีนะครับยังไม่เห็นนะครับแล้วก็ดูอีกใบหนึ่งใบใหญ่ดูอีกใบหนึ่งโอ้โหใบนี้ก็ติดด่างครับเพื่อนๆ ตรงนี้ตรงนี้เห็นไหมฮะ อ่าลุ้นได้ลุ้นได้ลุ้นได้ นี่ครับมีรอยกระแทกนิดหน่อยเห็นไหมฮะมีกระแทกใบนิดหน่อย นะใบโดนตะกร้าขูดนะครับ แต่ก็ถือว่าไม่เสียหายมากนะครับไม่เสียหายมาก พลิกดูใต้ใบนี่เห็นไหมฮะ ถ้าพลิกดูใต้ใบแบบนี้เราจะเห็นนะครับเราจะเห็นเลยนะครับว่ามีรอยด่างทะลุมาด้านหลังนะ แล้วก็อีกหนึ่งหลอดเนี่ยครับเนี่ยครับเขาเรียกว่าหลอดนะคือ ยอดใหม่ที่กำลังจะแทงขึ้นมานะครับเดี๋ยว Mister M จะแกะออกมาให้สมบูรณ์เลยนะครับมาครับก็ แกะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆมาดูขยับมาดูกันใกล้ๆเลยนี่ครับได้มาทั้งหมดอยู่สามใบนะครับอันนี้จะเป็นน่าจะเป็นใบแรกนะครับใบแรกนี่นะครับเป็นฟิโลเรนดอน Golden Dragon นะครับแล้วที่สำคัญก็คือว่าเมื่อกี้เนี่ย Mister M แกะดูแล้วนะครับแล้วก็เขี่ยเขี่ยดูตรงนี้นะครับเพื่อนๆลองมาดูครับใกล้ๆนะฮะ นี่เห็นไหมครับ มันน่าจะเป็นไม้ยอดนะครับ น่าจะเป็นไม้ยอดครับถ้าเป็นไม้ยอดแบบนี้เนี่ยการเจริญเติบโตจะเร็วมากนะครับดูจะครับดูเป็นท่อนออกมาตรงนี้นะครับเป็นไม้ยอดน่าจะเป็นไม้ยอดนะครับแล้วก็เราก็จะสามารถตัดแบ่งได้เร็วขึ้นนะครับแล้วก็อันนี้เป็นใบที่สองนะครับใบที่สองก็จะมีด่างหน่อยๆเนาะมาดูตรงนี้ครับนี่ครับด่างตรงนี้นะครับ อ่านะครับแล้วก็ใบที่สาม ก็ยังมีด่างอยู่ตรงนี้นะครับนี่นิดนึงนะก็สมราคาครับสี่ร้อยบาทนะแล้วก็ตรงนี้อีกอันนึงก็คือหลอดใหม่ของเขานะครับหรือยอดใหม่นั่นเองนะครับหรือยอดใหม่ของเขานั่นเองก็รอลุ้นดูครับว่า จะมีด่างแถมมาไหมเหมือนใบที่สองที่สามหรือเปล่านะครับเอาละครับก็ทั้งหมดนี้นะครับจากการซื้อต้นไม้ครั้งแรกนะครับของ Mister M นะครับต้นแรกก็จะเป็นเสน่ห์จันทร์แดงนะครับเสน่ห์จันทร์แดงเป็นแบบนี้นะครับ ก็มีด่างอยู่หนึ่งใบนะแล้วก็อีกต้นหนึ่งก็คือ ฟิโลเดนดอนนะครับ Golden Dragon นะอ่าสามใบหนึ่งหลอดนะครับทั้งหมดทั้งมวลราคาเจ็ดร้อยบาทนะครับงบเดือนนี้หมดแล้วนะครับหมดแล้วก็ ไว้คอยดูเดือนหน้านะครับ ว่าจะมีอะไรหรือเปล่า แต่ช่วงหลังจากนี้ไปนะครับ Mister M ก็จะเริ่มทำนะครับโรงเรือนเล็กๆนะครับสำหรับการทำโรงเรือนที่จะเพาะไม้นะครับ ซึ่งเป็นไม้ประดับไม้ใบนะก็ดูว่าเราจะมีไม้ด่างเข้ามาอยู่ในคลังของเราหรือเปล่านะครับเอาละครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมของเพื่อนๆนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ สายต้นไม้สายไม้ด่างไม้ใบนะครับ ก็อย่าลืมให้กำลังใจกันนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ รวมถึงกดกระดิ่งด้วยก็ได้นะครับ เพื่อที่จะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆเวลา Mister M ทำคลิปลงมาใหม่ๆ ว่ามีต้นไม้อะไรมาบอกเพื่อนๆบ้างนะครับ ช่วงนี้กระแส ต้นไม้ใบไม้โดยเฉพาะไม้ด่างเนี่ย ค่อนข้างจะรุนแรงมากๆ แล้วก็เราจะเริ่มต้นด้วยการปลูกไม้เขียวก่อนนะครับ เพื่อขยับเข้าไปสู่ไม้ด่างถ้าเรายังมีงบนะครับ เอาละครับลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในที่ต่อไปครับ สวัสดีครับ